สวัสดีและกระทักทายกับพี่น้องชาว YouTube ครับ รับชมช่องดั้มซิ่งทรัพย์สิงห์ทองครับคือเก่าละพี่น้อง คือเก่าครับเกี่ยวเข่าคือเก่าครับ เกี่ยวเข่าคือเก่าครับผม ครับโซยขับรถโดยโซเฟอร์นะครับ ไส้พิ้วนะพี่น้องเบ้าเอ็มลอยครับ <laughs> สายาเบ้าเอ็มลอยนี่บ่ได้มาง่ายๆเลยพี่น้อง กินเอ็มลอยหลายจนมาหักจนมาวิ่นครับ <laughs> ฮะ เอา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  เอาเลิกแล้วนะ บ่เลิกรถเกี่ยวอยู่หัวเสียบเลย บ่เลิกรถเกี่ยวอยู่หัวเสียบเลยนะหาบ่ ฮะ นะครับผม มาคลิปนี้ สิพาพี่น้องมาเบิ่งครับ ไปเรื่อยๆนิ่มๆครับเกษตรพัฒนาครับ เนี่ย ไปเรื่อยๆนิ่มๆครับ อ่าตะกอนนะครับ อ่าสว่าที่ปรับจูนเขาได้ได้พี่น้อง อ่า เนี่ยบักลอกกวกข้างนาเนี่ยครับ มันกดเข่าพี่น้องมันกดเข่าเฮ็ดให้ตัดข้อล่วงนะครับ ผมก็เลยจับการตั้งไม้พี่น้อง นี่ ผมเลยทำการตั้งไม้ครับ โอ้ เนี่ยนะ โอ้โอ้บัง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  โอ้ นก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 บังนกนก แม่มตายเลย แม่มนกยังไง นกนกมานกไก่นะ เข้าไปในรถเกี่ยวแล้วออกมาเป็นโตคือเก่าน่ะ เออ แม่พี่น้องเข้าไปในรถเกี่ยวครับ ออกมาเป็นตัวเก่าเลยมาหันพัวเลยมาหัน เนี่ย ได้เนื้อไปย่างแล้วได้เนื้อไปย่างแล้ว โอ้ขออนุญาตมาค้ำเด้อพี่น้องไม่ได้ตั้งอกตั้งใจมาเลยเด้อ อุบัติเหตุครับ กระดูกมุนเนี่ยเละ นกอีหยังวะนี่ปะ นกตุ่ม นกอีหยัง ได้ย่างครับ
เกี่ยวเกี่ยวเขาเกี่ยวไม่ได้
มันเข้าไปในรถเกี่ยวเลยเหรอออกมาพัวมานึงนี่ ตายแล้วล่ะ สิบเก้าปีพี่น้องสิบเก้าปียังเร็วยังแรงเหมือนเดิมครับ นี่ ผมมีรถปืนไทยกับไทยแม่รถเจ้าของนี่แหละ สิบเก้าปีครับเออ อีแม่เท่าครับผม ไปเรื่อยๆนิ่มๆครับ เก็บห่วงเขานะบางเก็บห่วงเขานะ หญ้าไหลครับพี่น้อง หน้าหญ้าไหลครับ หญ้าไหลอีหลีเลยเพิ่นบ่โพด นะครับ แต่เขานี่ก็ งามครับงาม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  เขาจะคล้องนะก็เลยว่างามมานะเขาจะคล้องเนาะหรือบ่ย่องเขาจะคล้องยังไงครับ ต้องย่องว่างามตัวเขาจะคล้อง